สวัสดีครับทุกท่านทั่วโลก เอฟ ซี แฟนคลับของอาจารย์สมชายมหาการุณ เช้านี้อาจารย์สมชายมีภารกิจที่จังหวัดนครพนม อีกฝั่งหนึ่งทางขวามือของอาจารย์ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นฝั่งของสสปสปปลาว อ่าแม่น้ำคือเป็นแม่น้ำโขง นะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำโขง แล้วก็มีภารกิจน่าจะยันบ่ายวันนี้นะครับ ไป มีภารกิจสำคัญ นะครับ ก็วันนี้ก็ถ้ามีโอกาสตอนบ่ายก็จะได้ เข้าวัดฟังธรรม พบพระเถระเพื่อ กราบนมัสการขอพลังบารมี แล้วก็จะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ญาติธรรมของอาจารย์สมชายมหาการุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลก ลูกศิษย์ลูกหา ทั้งในประเทศและนอกประเทศได้อานิสงส์ร่วมกัน เป็นญาติธรรมร่วมกันนำบุญ ถือว่าอาจารย์เป็นคน นำทางเพื่อที่จะ นำบุญกุศลไปให้ทุกท่าน แบ่งบุญไปให้ทุกท่าน ท่านเห็นคลิปของอาจารย์แล้วก็อนุโมทนาบุญ อธิษฐานจิต เพื่อที่จะขอพรจากพระสัตตนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคที่ปกปักรักษาที่อยู่ข้างหน้าของอาจารย์นี้ ประมาณสักน่าจะประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรเนี่ยที่จะถึงนี้นะมีเป็นพญาสัตตนาคราช เป็นนาคผู้ที่ดูแลรักษาพระธาตุพนมนะครับ นี่องค์พ่อขอบูชาได้นะครับ สาธุขอพลังบารมีองค์ปู่ สัตตนาคราชปกปักรักษาคุ้มครองลูกนะ วันนี้ขอให้ภารกิจของลูกได้ราบรื่น เดี๋ยวขากลับลูกจะมาถวายพวงมาลัยถ้าราบรื่นนะ เอาให้ราบรื่นนะปู่นะ เอาเช้านี้เอากันแค่นี้เจอกันแค่นี้ เดี๋ยวมีบ่ายๆมีภารกิจอื่นๆ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีครับ โอเคครับ